One, two, three and jump มาแล้วไปแบบนี้ค่ะ สังเกตจากในตานะสีแดงทับทิมค่ะบนโหนกศีรษะมีเส้นสีดำพาดนะ ขอบคุณค่ะ thank you very much terima kasih ขอบคุณหลายๆเด้อหนึ่ง We are proud to see the ที่เห็นอยู่นี้คือหมีขอทำไมถึงเรียกว่าเสือเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะ ประเทศไทยพบได้ทั้งหมด 9 ชนิด นี่คือหนึ่งใน 9 ชนิดนะที่พบได้ในภาคใต้ของประเทศไทย เขานั้นมีชื่อว่านก
ด้านซ้ายมือก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบป้อนปลาค่ะ รับปลาคนละหนึ่งตัวแล้วเดินมาทางด้านซ้ายมือเราจะป้อนปลาให้เพนกวินพร้อมๆกันนะคะ ระวังนิ้วระวังมือนิดนึงนะคะป้อนเลยค่ะป้อนปลาเสร็จเรียบร้อยเดินขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะแมวน้ำบนแท่นสีเหลืองนะคะเป็นแมวน้ำเพศผู้ค่ะอายุ 12 ปีมีชื่อว่าปีโป้พร้อมกับคุณสุคม ไป ต่อค่ะ ยา น้องๆสองมือยังว่างไหนปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงหน่อยเร็ว ไม่ตกไม่หล่นแน่นอน เอาละค่ะขึ้นแท่นแล้วก็ส่งคืนปรบมือส่งท้ายกับแมวน้ำปีโป้ ลูกนี้จะพกหรือเปล่าน้องๆเรียบ ร้อย โตขนาดไหนก็ไม่หวั่นค่ะน้องๆค่ะสำหรับปีโป้เลี้ยงได้เก็บได้อ่ะส่งปิดคือสูงสูง Let's go มันแมน handsome นะกับสุดหล่อนายแบบของเราน้ำหนัก100 กิโลค่ะ
Kena tumbuk. Ada tumbuk ni. Apa ni tu? Ada tumbuk. Tengok dah. Tengok semua. Lah tu. Dah. Duk dalam ni. Ya ada duk dalam. Duk dalam tu. Ngong baik tu.
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะไหนอ่ะ
Ini ni, cepat lah, cepat lah, cepat lah. Tunda lagi, tunda lagi, tunda lagi.
ล่อไปทางนู้น
Sama-sama ngeciak, ngeciak.
รอดไหม จะไปสูงอ่ะ
Selama ini ku mencari-cari teman yang sejati buat menemani perjuangan suci. อย่าวิ่งเดินเดินเก็บเดินเก็บเดินเก็บรอบบริเวณ Padamu อย่าวิ่งเดินเก็บ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง Dicari selama ini telah ku temui. Dengannya di sisi, perjuangan ini senang diharungi, bertambah murni kasih Ilahi. Kepadamu Allah ku panjatkan doa agar berkekalan kasih sayang kita. Kepadamu teman, ku mohon sokongan, pengorbanan dan pengertian. Telah kuungkapkan segala-galanya.
Makham Show จบแล้วค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube โรงเรียนของเรา
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
Perjuangan suci.